สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเกลือ อรัญประเทศนะคะ ทางที่เราเข้ามาทางนี้นะคะ
ผมไม่ได้แบบนี้มันใหญ่
เด็กๆ วันนี้เราถึงตลาดโรงเกลืออรัญประเทศแล้วพี่น้ำ ไปพาทัวร์เรา
นกถ่ายยังไง ได้คือเจลาโต้
ให้พี่น้ำนำทาง วันนี้เราเวลาเรามาถึงตอนนี้ประมาณบ่าย 3
ลูกลาโต้แบบนี้แหละ
โอเคไปดูกัน
อยากซื้อ
บ่าย 3แล้วคนยังเยอะอยู่
ทอดแผ่นเดียวเลยแม่มาดูเขาจะยกขึ้นมาข้างใน
เจ้าจ๋ากินกล้วยทอดไหมลูก ไหนอ่ะ อ๋อกล้วยทอดยาวๆอย่างงี้
ว่าอะไรก็เป็นยาวจัง
เออ
แล้วเขาทุบ
กล้วยทอดดูดิ เราเจอกล้วยทอด อ๋อเขาก็ทำอย่างนี้ไง
อันละ10 บาท
ชิ้นละ10 บาท พี่น้ำกินเปล่า พี่น้ำเอาเปล่า นาแค่เลี้ยงหลานหน่อยเร็ว
เอาสองอัน
ชิ้นละ10 บาท
แคทมันลูกอะไรแคท
ที่เขมร
ไออินทผลัม
ตอนนี้เรามาของกิน แวะซื้อของกิน
ไก่
กล้วยทอดมาแล้วครับ
ตัว
ร้อน
ร้อน
ร้อนอยู่
เออคืองั้นแหละ
ถือแล้วก็หายร้อนลูก ไปลูกไป เดิน ระวังรถด้วยนะคะ เด็กๆ ตอนนี้เรามาโซนกระเป๋ามือสอง
ไหนก๋วยเตี๋ยว
ฝั่งนี้ของกิน
ก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกันไหมเฮ้ยนู่นขนมจีนเนี่ยเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นขนมจีนขนมจีน
ไหนอ่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินหาของกิน ตรงไหนร้านไหนไปดูดิ
นี่กระเป๋าทั้งแผง
ขวดละ10 บาทค่ะ
ขายแต่ทำน้อย
พี่ถ่ายหนูเยอะหนูเขินนะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเขินหรอก
พี่จะไปลง YouTube แล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ลง YouTube ได้เปล่า
นี่น้ำจิ้มเหรอ
<laughs> อยากให้เห็นนะก็พอ
ใช่ที่เหมือนบ้านๆอ่ะค่ะเลยนะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้มันออกหวานหวานค่ะพี่ เหมือน
น้ำตาล
แม่ค้าน่ารักเนาะ
ไม่ใช่
เหมือนมายองเนส
อ๋อ โอ้ยมีน้ำจิ้ม
ไม่เผ็ดอ๋อ
อ๋อ
ด้วยไม่เผ็ดลูกไม่เผ็ดเอาไม่เผ็ดครับ
ใช่ ของพี่ไม่เผ็ดใช่ไหมคะ
ไม่เผ็ดนะ
ครับไม่เผ็ด
อันนี้เครื่องปรุงเหมือนมายองเนสเหรอ ของหนูเอาเผ็ด
ไม่คล้ายๆไม่คล้ายๆแต่ว่า
คล้ายๆคล้าย
ใช่ค่ะ
ๆโอมกิน
ก็ชิ้นละ60 บาทไง
ใช่ค่ะ
ได้แล้วจ่ายตังค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่
โอม
อ้าว
ของพี่อันนี้
ของพี่อันไหนอันนี้เหรอ
ยัง
<laughs>
อร่อยออกหวาน
ดูวิธีทำเขา
ไม่ใส่จิ้มก็เอาเลยเหรอ
มัน แกงจริงเลย แม่น้องอยากกินลูกชิ้นอ่ะ
อะไรคะ นั่นแหละเดี๋ยวเขาใส่ไปนู่นเลยลูก แล้วเขาลูกชิ้นไม่ใส่นั้น
เขา
อันนั้นใบเหมือนใบที่บ้านเราเลยอะ
เอาไม่เผ็ดนะคะ
เอาอะไรนะ
เอาไม่เผ็ด
เอาโค้กใส่น้ำแข็งให้หน่อย
โค้กใส่น้ำแข็งด้วยแก้วหนึ่ง
เอาอีกแก้วหนึ่งใช่ไหมคะ
ใส่น้ำแข็ง
ใช่
ร้านนี้เอาดักโคกมวย
อ๋อโหอย่างนี้
เอาโค้กใส่น้ำแข็งให้เด็กคนนั้นหน่อย
โอ้โหอย่างนี้เหรอโอ้ย
ข้างหลังเพื่อนน่ะ
น่ากินอ่ะ แล้วก็ หั่นครึ่ง ใส่สองกล่องได้เพิ่งปิดพี่ถ่ายรูปหน่อย อุ้ยทำเร็วมากไหมคะ
ไปลูกไปกินมันร้อนนะลูก
โอเค
พี่น้ำมาครับเปิดให้
ไปเราไปต่อ
พี่น้ำเอาไม้มา
โอ้ยเราก็ได้แล้ว
พี่น้ำมา
อย่าเพิ่งอย่าถ่ายรูปอย่าเพิ่งกิน
เขาไม่กินไม้ค่ะวิธีกินเขาจับอย่างนี้เลยนี่เขาจับอย่างนี้แล้วก็กัด
พี่น้ำมา หล่นอีกแล้ว เขาจิ้มอย่างนี้แหละ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาในโซน ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้ายีน ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าเยอะ
อร่อย
อร่อยไหมลูก
อร่อยลูกชิ้นหล่นไปลูกหนึ่งด้วย
<laughs> พี่น้ำกินหมดแล้วเหรอ
เหลือแค่นี้
เหรอ
คิดถึงพี่ออฟเลยว่ะกางเกงเนี่ย
<laughs> จ้าจ๋าเหนื่อยเหรอคะ
อุ้ยดูเสื้อซะก่อนไม่เขียวนู่น
เออ เฮ้ยเขามีที่เขาเปิดหรือเปล่าวะ
เออเสื้อขาด
เขาเอาเศษขายก็มาคือ ขายแบบนี้จริง
เราจะเดินออกไปตรงไหนเนี่ย
มันมีแต่เสื้อผ้า
ตรงนี้มีแต่โซนเสื้อผ้า
ข้างบนมันยังไม่สุดเลยนะ
มันไม่สุดก็เดินไปอ่ะ
ถามเขา
พี่น้ำเหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเดินต่อ
ไปเนาะ
จ๋า
ที่นี่เขาไม่มีน้ำแข็งใสเหรอ
มันอยู่ข้างนอกไหมลูก
กินน้ำก่อน
ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะคะเนี่ย เดินอยู่แค่แถวนี้ ก็เหนื่อยแล้วครับ
ยาแขนแดง
นั่นไปไหนอ่ะ
อ๋อก็ที่จะไปตรงนั้นใช่
ป้ายสีฟ้าอยู่ฝั่งนู้น
ป้ายโตโต้ เป็นพวกพ่อโลมเลย
โซนกระเป๋าแบรนด์เนมมือสอง
กดไลค์กด
แล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะคะ ดูสภาพเด็กๆ แม่พามาเดินตลาดโรงเกลือ แล้วเราก็ไปนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน
บ้าน
EP หน้าจ้า